บรรยากาศครับช่วงบ่ายครับสวัสดีนะครับกับ งานนะครับแคมปิ้งนะครับฟ้าสางที่ สันเขื่อนนะครับ บ้านหินเหล็ก อะไร อำเภอนิคมน้ำอูนนะครับบ้านหินเหล็กไฟเลยถ้าจำไม่ผิดนะครับ สถานที่บรรยากาศจริงๆนะครับแม้แต่ทางเข้านะครับก็ วิถีชุมชนนะครับ ตอนเย็นสนุกสนานด้วยกันนะครับกับวงดนตรีนะครับพื้นที่ลานกว้างขวางนะครับเป็นลาน ดินยาวนะครับตอนนี้รถกำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับเยอะเลย นะครับด้านหลังผมก็เต็มนะครับตอนนี้เตรียมและสถานที่ พร้อมนะครับ มีสังกะสีห้อมล้อม 100% เต็มที่เต็มพิกัดนะครับ ลานกว้างใหญ่นะครับสถานที่กว้างขวาง คนน่าจะเยอะนะครับเพราะว่าสังเกตรถด้านหลังแล้ว ถนนหนทางอาจจะขรุขระหน่อยครับถ้าใครเอารถต่ำๆมาก็ อันตรายหน่อยนะครับก็ สวัสดีครับหัวหน้าจรนะครับวันนี้ ออกจากอากาศอำนวยตอนนี้เดินทางมาถึงนะครับสถานที่นะครับ จุดหมายปลายทางนะครับอำเภอนิคมน้ำอูน นะครับลานกิจกรรมนะครับลานแคมปิ้งนะครับ ฟ้าสางที่ สันเขื่อนนะครับริมเขื่อน น้ำอูนนะครับ ร้านค้าก็เต็มแล้วนะครับพื้นที่ก็ โอเคนะครับก็เป็นพื้นที่ เขต ติด กับเขื่อนน้ำอูนนะครับอยู่ ริมหาดสังกะสีก็ ห้อมล้อมพร้อมแล้วนะครับ สังกะสีน่าจะ 2-3 เจ้าได้นะครับ จัดใหญ่นะครับอลังการเลย ร้านค้านะครับก็ มาเต็มทั้งสองฝากฝั่งทางนะครับ ซื้อบัตรกันนะฮะ ตอนนี้มาถึงหน้างานแล้ว มาถึงหน้างานแล้วนะครับ
บ่ได้มาเข้างานได้ มาเบิ่งร้านเหล้าซื่อๆ
เ
เอาไปเบิ่งได้
เบียร์ เบียร์ เนี่ย อยู่นี่
เสร็จแล้ว